ลิ้นชักครับ2ตัวนะครับปลั๊กไฟซ็อกเก็ตเรา ลิ้นชัก แครี่บอยเราแถมตรงนี้ให้เลย สวัสดีครับพบกับผมเมธาจากแครี่บอยวันนี้ผมอยู่ที่บูธมิตซูบิชิครับผมจะพามาดูอีกหนึ่ง item นะครับที่แครี่บอยนะครับเอามาโชว์ที่มิตซูครับที่อยู่ด้านหลังผมครับเรียกว่า Touring ครับ ตัว Touring เนี่ยก็คือเรามี 3 รุ่นนะประกอบขึ้นมามีทั้งรถตอนเดียวนะครับ cab แล้วก็4ประตูตัวนี้อยู่ที่รถตอนเดียวนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เหมาะกับสาย camping สาย touring มากครับเปิดมาด้านในนะครับก็จะมีลิ้นชักครับ2ตัวนะครับปลั๊กไฟซ็อกเก็ตเรามีให้นะฮะตรงนี้ที่จุดบุหรี่มีคัทเอาท์ด้วยตรงนี้ครับเป็นสายซ็อกเก็ตครับเราสามารถเสียบไฟด้านนอกนะครับดึงไฟมาใช้ได้เลยตรงนี้ครับว่าตัวนี้มันเป็นช่วงยาวนะฮะตรงนี้ก็เลยมีส่วนต่อมานะครับแต่ถ้าเป็นตัว4ประตูหรือ cab ตรงนี้ก็จะไม่มีหรือจะสั้นลงนะครับมาชมด้านท้ายครับฝาท้ายตัวนี้เราเปิดได้ครับด้านบนมีเต็นท์ขึ้นไปบนเต็นท์ได้เนื่องจากเราดึงยางอะไหล่มาไว้ด้านบนนะครับด้านล่างทำให้มีพื้นที่แล้วเราสร้างลิ้นชักขึ้นมาอีกหนึ่งส่วนครับ ไว้เก็บสัมภาระได้ตรงนี้จะเป็นส่วนของครัวเป็นแคมปิ้งนะครับเป็นของโคแมน ตรงนี้ครับเป็นซิงค์ ครับตรงนี้เป็นตู้เย็นนะครับ ที่ใช้กับรถแคมปิ้งโดยเฉพาะด้านล่างลงมาจากตู้เย็นครับเป็นลิ้นชักเก็บของเหมือนเดิม ส่วนด้านข้างรถเก็บสัมภาระเก็บของได้หมดฮะกว้างมากตรงนี้ แล้วดู ลองมาดูใกล้ๆดูสีนี่ครับ เป็นสีระเบิด ตรงนี้สีระเบิดสวยมากนะแข็งมากนะตรงนี้ไม่ใช่สีฝุ่นธรรมดาที่เห็นว่าเป็นเนี่ยกล่องเก็บสัมภาระพวกนี้ครับแล้วก็ประตูทั้งสองฝั่งนะครับกล่องเก็บเนี่ยจะมีซ้ายขวาเลยนะตรงนี้ครับจะเป็น central lock หมดเลยนั่นหมายถึงว่ากล่องเก็บตรงนี้ซ้ายขวานะครับสี่กล่องแล้วก็ประตูนะครับซ้ายขวาที่เป็นปีกนกเป็นระบบ central lock หมดเลยทางแคลิบอยมีรีโมทให้ มาดูด้านข้างรถตรงนี้ฮะตรงนี้เป็นถังน้ำดีเราใช้ก๊อกตรงนี้ได้เลยครับมีปั๊มน้ำมีอะไรให้หมดเลยตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเติมน้ำมัน ปลั๊กไฟมีให้ตามนี้เลยครับตรงนี้จะเป็นจอมอนิเตอร์ครับแสดงสถานะของไฟนะครับแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับชาร์จไปเท่าไหร่มีตรงนี้ กล่องเก็บของลิ้นชัก ตรงนี้เราเก็บได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกใช้ทำครัวครับน้ำมันซอสอะไรต่างๆเก็บตรงนี้ได้เลยไฟตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ ผมกดสวิตช์ตรงนี้หรี่ได้เห็นไหม เหมือนดาวไลท์ที่บ้านเราเลย ผมจะพามาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าตรงนี้ ผมต้องบอกว่าตรงนี้เป็นพิเศษเฉพาะในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้ Carryboy เรียกว่า flat rack ในงานนะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดตั้ง touring แบบนี้นะครับ Carryboy เราแถมตรงนี้ให้เลย ถ้าท่านใดสนใจตัวนี้นะครับรถคันนี้จอดอยู่ที่บูธมิตซูสำหรับบูธมิตซูนะครับรถมิตซูก็โชว์อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเจอพี่โอ๊ตนะครับที่บูธ Carryboy เชิญครับ
ค่ะ เราก็ได้ชมกันครบทุกบูธแล้วนะคะ
ครับผม
ก็ Carryboy นะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ อยากดูแลด้วยใจก็มาที่งานมอเตอร์โชว์นะคะ ที่ฮ4นะคะ บูธเราก็มีให้ชมทั้งหมด 3 คันเลยค่ะ หม่อมฮงพี่แม็กและน้องเกดนะคะ คอยดูแลให้บริการอยู่ยังไงมานะคะณวันที่ 27 เนาะมีนาถึงวันที่
ใช่ครับ
7 เมษายนนะคะ
ครับผม
อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมรถบ้านเรานะคะ ต่อได้ที่เบอร์ 027528585 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งค่ะ 023607555 ค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ CARRYBOY Motorhome ได้เลยค่ะ เราจะมีรถ
ครับ
Motorhome นะคะ ทุกรุ่นให้ได้ชมนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าสามารถออกแบบเองได้เลย จะเอาเบาะสีไหนนะคะเฟอร์นิเจอร์สีไหนออกแบบเองได้เลยค่ะ ทุกอย่างลงตัวอยู่ในเว็บเลยค่ะ
ครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับอยากจะดูตัวเป็นๆของรถบ้านนะครับรถทัวริงนะครับมาพบกันได้นะครับที่งานมอเตอร์โชว์นะครับครั้งที่ 45 เมืองทองธานีครับ เอาละครับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับในงานครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ